สวัสดีค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้นะคะ ฮานอยวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ 03 22 21 29 37 44 62 65 88 90 96 และ 99 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 29 62 และ 96 นะคะ เน้นเลข 2 นะคะ วันนี้เลข 2 ของเรามีมาหลายเลขนะคะ 22 21 29 และ 62 ค่ะ เน้นเลข 2 แล้วก็เลขเบิ้ลนะคะ วันนี้ เลขเบิ้ลก็มี 22 44 88 และ 99 ค่ะ ส่วนเลข 0 ของเรามีมา 2 เลขนะคะ 03 แล้วก็ 90 ค่ะ เลข 9 ของเราก็มีหลายเลขเหมือนกันนะคะ 29 90 96 และ 99 เน้นเลข 2 ค่ะ วันนี้เลข 2 แล้วก็ เลขเบิ้ลนะคะ มาลุ้นกันค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ